เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ กับผมนายอมินผองครับกับผมเชื่อว่าทุกคนมีความใฝ่ฝันที่แตกต่างกันไป บางคนตามหาความฝันนั้นเจอแล้ว และยังทำตามความฝันนั้นต่อไป บางคนตามหาความฝันนั้นเจอแล้ว แต่ต้องทำตามความฝันของใครบางคนแทน กระผมก็มีความฝันใฝ่ฝันครับ คือหนึ่ง ผมอยากเที่ยวทั่วโลก การได้ถ่ายภาพสวยๆ การได้ถ่ายรูปภาพของคนที่เรารัก และได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และความใฝ่ฝันอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะเป็นก็คือพยาบาลทหาร การที่ได้รักษาคนที่ช่วยเหลือชาติ รักษาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข และผมเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ขอบคุณครับ